รีวิวเคส VRS Galaxy Z Fold 5 แอบบอกว่ามีฟิล์มจอหน้าแถมมาให้ทุกรูปด้วยค่ะ แบรนด์ VRS Design เป็นแบรนด์เคสชั้นนำจากประเทศเกาหลีเลยค่ะ ตอบโจทย์การใช้งานได้มากขึ้นกับเคส multifunction ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษค่ะ ทั้งช่องใส่ปากกา ช่องใส่บัตร และแบบขาตั้งสำหรับใช้งานดูคอนเทนต์ได้เพลินๆค่ะ มีให้เลือกถึง 4 รุ่น รุ่นที่ 1 t e r a g a r d Modern รุ่นที่ 2 Quick Stand รุ่นที่ 3 t e r a g a r d Ultimate รุ่นที่ 4 Simplify ค่ะ เรามาดูกันที่ดีไซน์และวัสดุ detail ของเคสภาพรวมกันก่อนเลยค่ะ สัมผัสแรกเลยค่ะ ตัวเคสมีผิวแบบด้านๆนะคะ ดีไซน์เรียบๆ modern มีสีดำเข้มสนิทสวยมากๆค่ะ ให้ความรู้สึกบึกบึนเลยค่ะ เพราะเป็นเคสที่รองรับการกันกระแทกนะคะ ตัวเคสจะมีความหนาค่ะ แต่จับถือใช้งานก็จะทำให้มั่นใจมากๆค่ะ ตัวเคสวัสดุเป็น PC ที่แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ขอบเคสเนี่ยวัสดุ TPU เกรดพรีเมียมเลยค่ะ detail งานนะคะ ค่อนข้างเนี้ยบเลย ตัวเคสมีความหนา พอใส่ตัวเครื่องก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ตัวเคสวางช่องตรงปุ่มกดขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะใช้งานได้สะดวกค่ะ ในเรื่องของการปกป้องตัวเครื่องนะคะสำหรับ VRS ออกแบบมาป้องกันรอบตัวเครื่องเลยค่ะ อย่างตรงขอบเคสบริเวณเลนส์กล้องยกสูงพอสมควร ปกป้องหน้าจอด้านหน้า และจอด้านในด้วยค่ะ และพิเศษเสริมตัวปกป้องบานพับด้วยเทคโนโลยีบานพับกึ่งออโต้ ตรงนี้จะช่วยปกป้องสันบานพับขนาดเปิดปิด ให้ใช้งานได้สะดวก ป้องกันรอยขีดข่วนและสิ่งสกปรกได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตรงมุมสันบานพับ ช่วยตั้งวางใช้งานได้องศาในการพิมพ์ หรือดูโซเชียลอีกมุมด้วยค่ะ และยังใช้งานร่วมกับ Wireless Charge ได้อีกด้วย และรุ่นแรกกับ VRS TerraGuard Modern ค่ะ ที่มีดีไซน์เรียบๆ ให้ลุคมินิมอลมากๆค่ะ มีโลโก้ VRS ด้านล่างตรงนี้ค่ะ พับเปิดปิดได้อย่าง smooth เลย ใช้งานพับเปิดได้แนบสนิทเลยค่ะ รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเคสดีไซน์เรียบไม่มีลวดลาย เน้นถือใช้งานและยังมั่นใจเรื่องของการกันกระแทกกันรอยขีดข่วน ก็ต้องรุ่น TerraGuard Modern ค่ะ มีฟังก์ชันให้เลือก 3 รุ่นค่ะ กับรุ่นดีไซน์มินิมอลเน้นพกพาใช้งานสะดวก รุ่น TerraGuard Modern ราคา 2,490 บาทค่ะ อีกหนึ่งรุ่นกับ TerraGuard Modern S ค่ะสำหรับใครที่พก S Pen รุ่นนี้ตรงมุมสันบานพับนะคะ สามารถเก็บปากกาได้ค่ะ ซึ่งตรงช่องด้านในนะคะ เสริมโฟมบอร์ดกันรอยตัวปากกาอีกด้วยค่ะ ตอนเก็บตัวปากกา มีช่องว่างระหว่างสันเคสไม่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนนะคะ มาในราคา 2,690 บาทค่ะ และรุ่น TerraGuard Modern Go S ค่ะ ที่สามารถเก็บ S Pen ได้แล้ว ยังมีช่องเก็บบัตรแบบ Semi Automatic Sliding ที่สามารถเก็บบัตรได้สูงสุด 2 ใบ และมีตะขอล็อกทำให้สามารถปิดได้อย่างแน่นหนาอีกด้วยค่ะ รุ่นนี้มีดีไซน์ตัวบานพับมาแบบเรียบๆนะคะ ราคา 2,990 บาทค่ะ และรุ่นที่ 2 กับ VRS Quick Stand Modern ค่ะ รุ่นนี้เป็นเคสกันกระแทกนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนที่ติดดูซีรีส์ดู YouTube เป็นเวลานานๆค่ะ ไม่ว่าเราจะวางตรงไหนนะคะ ก็สามารถตั้งดูได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ตัวเคสดีไซน์เรียบๆนะคะ ที่มีฟังก์ชันขาตั้ง Quick Stand นะคะ แข็งแรง ด้วยตัวล็อกนะคะ ช่วยทำให้ขาตั้งมั่นคง ไม่ล้มพับค่ะ ใช้วางตั้งดูคอนเทนต์ได้แบบไม่ต้องเมื่อยมือเลยค่ะ VRS Quick Stand Modern นะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานให้เลือก 2 รุ่นค่ะ VRS Quick Stand Modern นะคะ ดีไซน์เรียบๆ มีขาตั้ง Quick Stand นะคะ ราคา 2,190 บาท อีกหนึ่งรุ่นนะคะกับ Quick Stand Modern S ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมขาตั้ง Quick Stand นะคะ และตรงมุมสันบานพับสามารถเก็บปากกาได้ค่ะ ซึ่งตรงช่องด้านในนะคะ ก็เสริมโฟมบอร์ดค่ะ กันรอยตัวปากกาอีกด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะตั้งใช้งานดูคอนเทนต์แล้วค่ะ ยังสามารถพก S Pen ติดเครื่องไว้นะคะ ให้ใช้งานวาดเขียนได้สะดวกมากค่ะ ในราคา 2,490 บาทเท่านั้นค่ะ เอาใจสายเท่นะคะกับรุ่น Terraguard Ultimate ค่ะ ตัวเคสมีดีไซน์เท่ เพิ่มลวดลายบนตัวเคสให้มีความดุดันบึกบึนค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เหมาะสำหรับใครที่ไม่ชอบเคสดีไซน์เรียบๆ ชอบเคสที่มีลูกเล่น ถือโชว์ได้อย่างมั่นใจ เรื่องการกันกระแทกกันรอยขีดข่วนก็มั่นใจหายห่วงค่ะ รุ่น Terraguard Ultimate มีฟังก์ชันให้เลือก 2 รุ่นค่ะ กับรุ่นแรก Terraguard Ultimate Go มาพร้อมช่องเก็บบัตรแบบ Semi Automatic Sliding ที่สามารถเก็บบัตรได้สูงสุด 2 ใบ มีตะขอล็อกแน่นหนาอีกด้วยค่ะ หรือเมื่อไม่ใช้งานเก็บบัตร ยังเปิดใช้งานเป็นขาตั้ง Quick Stand ใช้งานดูคอนเทนต์ได้เพลินๆ เพราะตัวฝาปิดดีไซน์มาแข็งแรง ให้ใช้งานเป็นขาตั้งได้อย่างมั่นใจ ในราคา 2,790 บาทค่ะ และรุ่น Terraguard Ultimate Go S ก็จะเหมือนตัว Terraguard Ultimate Go แต่จะเพิ่มตรงมุมสันบานพับ สามารถเก็บปากกาได้ค่ะ ซึ่งตรงช่องด้านในนะคะ ก็เสริมโฟมบอร์ดนะคะกันรอยตัวปากกาอีกด้วยค่ะ นอกจากจะตั้งใช้งานดูคอนเทนต์ ยังสามารถพก S Pen ติดเครื่องไว้ให้ใช้วาดเขียนได้สะดวกมากค่ะ ในราคา 2,990 บาทค่ะ และรุ่นสุดท้าย VRS รุ่น Simplify ค่ะ รุ่นนี้เคสดีไซน์เรียบๆ ออกแบบมาให้มีความบางน้ำหนักเบาค่ะ แต่ยังทนทานนะคะ สามารถช่วยปกป้องตัวเครื่องได้ดี รุ่นนี้กันกระแทกในระดับ Military Standard ค่ะ มีให้เลือก 2 สีค่ะ กับสีใสและสีดำ ในราคาเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ และคุ้มมากๆนะคะสำหรับทุกรุ่นมีฟิล์มจอหน้าแถมมาในกล่องให้ด้วยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวเคส VRS Galaxy Z Fold 5 ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อค่ะ สามารถเข้าไปได้เลยที่ www.vgadz.com ค่ะ หรือจะเป็นทาง Shopee Lazada นะคะ ค้นหาหน้าร้าน Vgadz ได้เลยค่ะ หรือใครที่อยากจะเห็นเคสจริงนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Vgadz ทุกสาขาค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย